สวัสดีครับผมตี๋เล็ก ม.รวมใจเพื่อนครับ
ไฟต์เราซ้อมมากี่วัน
2 อาทิตย์ได้ครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ม.รวมใจเพื่อนครับ
อยู่ที่จังหวัด
นราธิวาสครับ
มีใครเป็นคู่บังซ้อมบ้างอย่างนั้นตอนนี้
นาเตาครับ
แล้วก็เพื่อพี่ๆในค่ายชื่อกันเนาะ
ใช่ครับ
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
อายุ18ครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
160กว่า
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
51ครับ 50 51
มวยสไตล์อะไรครับ
เดินบัว
วันนี้จะต้องมาเจอขุนหาญเนาะ
ครับ
ยังไม่เคยต่อยกับเขา
ไม่เคย
ครั้งแรกเลย
ใช่ครับ
ศึกษาเกมมาต่อยยังได้ดูยัง
ได้ดูมาแล้ว
เขามวยสไตล์
ฝีมือ
วันนี้มาเจอขุนหาญนะ
ครับ
วางเกมวางแผนให้ดี
เดินบวกเนี่ย
ตามสไตล์เลย
ครับ
ล่าสุดต่อยไปที่
ล่าสุดต่อยเวทครับ
ไหนนะ
ต่อยนราธิวาสครับ
อันนั้นช่างต่อยหรือปล่อยต่อย
ช่างต่อยเหมือนกันครับ
เวทเท่าไหร่
112
ร้อยฮะ
แบก
108เหรอ
51 กิโลครับ
อ๋อแต่วันนี้มาต่อยเวท106เนาะ ได้กำไรปอนด์หนึ่งด้วย
ครับ
เมื่อเช้าสอบหนักยัง
เอาละ
เป็นไงบ้าง
พอดีครับ
มาพอดีมาสบายเลยร่างกายตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์
ร้อยครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
สมบูรณ์
วันนี้ก็พร้อมมาชนะเอาค่ายนะ
ครับ
คุมมากี่กิโล
ผมมาประมาณ2 กิโล3 กิโล
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้
30 กว่าครั้ง
คนจังหวัด
นราธิวาสครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับหน่อย
เป็นกำลังใจผมด้วยครับตี๋เล็ก ม.รวมใจเพื่อนครับ
วันนี้เต็มที่นะ
ครับ
อ่ะขอโชคดีครับ